ข้อดีก็คือว่าป้องกันหินดีดใส่กระจกและกระโปรงรถเนาะเพราะว่าตัวสกู๊ปทรงฟิตเนี่ยมีพื้นที่ของเขาเนี่ย8ระดับเป็น monotube เพิ่มเข้าไปอีกทำให้การขับขี่นุ่มนวลเพิ่มมากขึ้นนะครับ ต้องหมุนไปทางสิ นี่ล็อกเรียบร้อยครับควบคุมง่ายๆแม่บ้านก็ชอบนะครับเพราะว่าเวลาไปจ่ายตลาดขึ้น ห้างนะครับไปจากมือไฟฟ้า ในส่วนของตัวกุญแจก็จะเป็น push start แล้วก็มี สวัสดีครับอยู่กับผมตู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะครับโชว์รูมนี้ที่นี่ที่เดียวเลยเรามารีวิวคันนี้กันนะครับกับ WILDTRAK 4x4 คันนี้ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ 1,314,000 บาทเป็น 210 ม้า 500 นิวตันเมตรมีตกแต่งอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยอย่างแรกเลยนะครับเป็นสกู๊ปทรงฟิตสีดำด้านสลับกับสีดำเงาเป็นม้าสีแดงนะตรงนี้เราเลือกได้นะครับอยากได้ม้ากระทิงแรดสีตรงนี้ก็เลือกได้เหมือนกัน สกู๊ปทรงฟิตมีข้อดีก็คือว่าป้องกันหินดีดใส่กระจกและกระโปรงรถเนาะเพราะว่าตัวสกู๊ปทรงฟิตเนี่ยมีพื้นที่ของเขาเนี่ยเกือบ 70% นะครับของฝากระโปรงหน้าเลยมาต่อกันที่ กระจังหน้า FORD ของ Raptor V6 คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่ผมเคยบอกแล้วว่ามาพร้อมกับไฟ mini light ซึ่งไฟ mini light เราเลือกได้นะครับว่าเป็นสีส้มหรือเป็นสีขาวเราเลือกได้เลย ไฟหน้าแบบ C-Cam Matrix LED คันนี้มาแบบ full เลย ในส่วนของกันชนด้านหน้าเป็น Hamer รุ่น King Series นะความพิเศษของเขาก็คือมาพร้อมกับไฟ Double Light คันนี้ เป็นทั้งไฟหรี่ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกมี2ดวงนะ LED แล้วก็โปรเจคเตอร์ด้วยเพิ่มความแข็งแรงเพิ่มขึ้นไปอีกกับห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้เลย อ่ะเรามาต่อกันที่ด้านข้างของตัวรถกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยคือซุ้มล้อแบบเฟืองนะลูกค้าชอบแบบนี้ก็จัดให้เป็นซุ้มล้อลายเฟืองแบบนี้6นิ้วใส่เข้าไปในส่วนของแม็กนะครับแม็กเป็นลายใหม่เป็นตัวใหม่เลยเป็นแม็กแวมไพร์ขอบ20สีดำ milling ด้วยสีเงินแบบนี้นะ ออฟเซ็ตเขาเนี่ยประมาณ8 -8 นะครับอันนี้เป็นตัวใหม่นะผมบอกก่อนเลยเป็นออฟเซ็ต -8 รัดด้วยยาง Toyota Open Country RT ขนาดยาง 305 55 R20 เป็นยาง RT ก็คือดอกมันจะชิดกันนิดนึงนะแล้วก็ลุยได้ทางโคลนนะครับทางลูกรังผ่านอุปสรรคได้ง่ายๆเลย เสริมด้วยก้อนยก3นิ้วแล้วก็ปีกนกปรับองศานะเพื่อป้องกันการกินหน้ายางที่มันไม่เท่ากันนะปีกนกปรับองศาช่วยได้นะผมบอกก่อนเลยแล้วก็ในส่วนของระบบกันสะเทือนช่วงล่างเนี่ยก็มีการใส่ลูกหมากกันโคลงไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็มี โช้ค Profender นะครับ sub tank ปรับ 8 ระดับเป็น monotube เพิ่มเข้าไปอีกทำให้การขับขี่นุ่มนวลเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวรถก็จะมีราวหลังคาซึ่งเป็น signature ของ WILDTRAK อยู่แล้วกันสาดฟิล์มเบ้ามือจับเราใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อย ด้านข้างลูกค้าใช้เป็นของ Hamer รุ่น Shadow Series มีอะไรมีตัวกันลื่นมาให้เวลาเราขึ้นนะครับ มันก็จะไม่ลื่นเนาะเอาง่ายๆเลยครับ เหยียบแบบมั่นคงได้เลย แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือป้องกันกันชนด้านข้างด้วย มาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรุ่น Hamer Warrior อันนี้คืออะไรลูกค้าหลาย ๆ ท่านถามนะครับ ก็เป็นบาร์หลังนะ เพิ่มความหล่อแข็งแรงแล้วก็ความสะดวกสบาย เพราะว่ามีไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็ไฟ LED ส่องสว่างมาที่ตัวท้ายกระบะให้ด้วยนะครับ คราวนี้เรามาดูกันที่ด้านหลังฝาท้ายกระบะเป็นแบบ Easy Release แล้วนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกมาพร้อมกับตัวกุญแจนะ ตัวกุญแจนี้สามารถล็อกท้ายกระบะได้นะครับ นี่เลย ต้องหมุนไปอีกทางสิ นี่ล็อกเรียบร้อยนะครับ ก็ปลดล็อกก็ง่ายๆ มีกุญแจนะครับ ไม่ต้องกลัวการโจรกรรมนะ ในส่วนของด้านท้ายลูกค้าตกแต่งเพิ่มเติมมาคำว่า Ranger INGR สีแดง แล้วก็มาต่อกันที่กันชนด้านท้ายหรือเราเรียกบันไดทางขึ้นด้านหลังนะเรียกได้หมดเลย มาพร้อมกับไฟ LED ส่องสว่างแบบนี้เลย แล้วก็ห่วงแดงโอเมก้าเซนเซอร์ยังอยู่ไหมเซนเซอร์ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ข้างละ2 2ข้างเป็น 4 มีทั้งหน้าและหลังทั้งหมด 8 จุดนะ เซนเซอร์ของ WILDTRAK คันนี้มีอักษรอะคริลิกสีดำมาจากโรงงานเลยเป็นคำว่า WILDTRAK เดี๋ยวเราไปดูกันภายในนิดนึงว่ามีอะไรกันบ้าง ในส่วนของภายใน WILDTRAK 4x4 นะครับ ตรงกลางเป็นจอขนาด 12 นิ้ว จอเรือนไมล์ขนาด 8 นิ้ว พวงมาลัย multifunction แบบไฟฟ้านะ ควบคุมง่ายๆ แม่บ้านก็ชอบนะครับ เพราะว่าเวลาไปจ่ายตลาดขึ้น ห้างนะครับ ไปจ่ายตลาดที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ง่ายๆเลย เพราะว่าพวงมาลัยเนี่ยเขาเบามาก แม่บ้านควบคุมได้ง่าย แล้วก็มีตัวบิดนะครับ เลือกได้ทั้งหมดนะครับ 6 โหมด มีเกียร์เป็นเกียร์ Select Shift 10 speed แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า ในส่วนของตัวกุญแจก็จะเป็น push start แล้ว แล้วก็มีไฟที่เป็นไฟ auto มาให้ด้วย ในส่วนของเบาะหนังเนี่ยเขาเป็นเบาะหนังสีดำนะ เดินด้ายสีส้มไว้เรียบร้อยแล้วก็ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจที่จะเป็นเจ้าของรถ Wildtrak คันนี้ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0859525303 หรือจะ inbox นะครับแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคันนี้ด้วย WILDTRAK 4x4 ราคาค่าตัวที่ 1,314,000 บาท คลิปนี้ขอตัวไปก่อน ขอบคุณครับ